อยู่บ่
นอนก่อนนะปวดเอวจ้า
อ้างสิคะ
หน้าผาก
มีสายตาเหมือน
เกี่ยวจังใดก็ได้ตัวนาข่อยเนาะเรือจะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มันเกี่ยวข้าว
ไหน ข้าวอยู่ตรงไหนบ้าง
ตรงนู้น
ตรงไหนอีก
จะตรงนี้
เหรอคะเอวาเหรอคะเอวามานั่งกินข้าวที่นาเหรอคะ โอเค
หนูมีน้ำมีข้าวมีนม
โอ้ยมีน้ำมีข้าวมีนมเอวาหิวข้าวเอวาก็กินนะคะ แม่แอนจะเกี่ยวข้าวนะ
มีพ่ออีกาจิกเกอร์
อ๋อเหรอเอาของเล่นมาด้วยนี่ ลูกสาว KPP <laughs> สวัสดีค่ะ รอดไหมคะ
ตุยจ้า
เอาเกี่ยวให้แม่สิลูก เราจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อ อันนี้ข้าวหรือว่าอหย่างคะอาหารไก่บ่ตา
ถ้า คนกิน
อันนี้ข้าวหรืออาหารไก่คะเนี่ย
ถ้าคนกินเขาก็เอิ้นว่าอาหารคน
เออ
ถ้าไก่กินเขาก็เอิ้นว่าอาหารไก่
ค่ะ
แต่ว่าตอนกินเนี่ย มันแปรรูปเป็นสภาพ ถ้าเป็นข้าวเปลือกก็จะเป็นอาหารไก่ ถ้าเป็นข้าวสาร เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเจ้าก็จะเป็นอาหารคน
เหรอคะ
จ้า ถ้าไปกินกับอาหาร เขาก็เรียกว่า มี ข้าวผัด กระเพาะหมู
กันดู อากเว้าไปหลายโหละ
เอา
เบิ่ง ปีนี้ผลผลิตคือเป็นบัดนี้พอ มีแต่หญ้า หญ้าค่อนข้างเยอะ
อันนี้กระเพาะผัด
เยอะถึงเยอะมาก ขวัญประภา ผู้ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เขาจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
ฮัลโหล เจอบทพิสูจน์ค่ะ
อะไรคะ
คือ มีข้าวแบบสวยเยอะแยะเลยนะ แต่ว่า2 วันนี้เขาให้เกี่ยวข้าวแบบว่า มีหญ้าเยอะๆ เป็นบทพิสูจน์การต้อนรับเหมือนต้อนรับน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ต้อนรับมาจากต่างประเทศว่ายังทำได้ไหม
เจ้าเห็นหงอยู่บ่
ก็พริบตานี่คือว่าผมปิวมันอะ <laughs> คือแบบว่าแรงลมของขนตา โพถามว่าถ้าจะเห็นจากคนยังไปบอกว่าคนหมี
เบิกเนตรครับ
เออ โอ้ยเจ็บหนแอวพี่น้องเอ้ย
จ้า
เจ็บแอวตัวหน่อยเถอะยาย
ดูดาราสาวค่ะ มาเกี่ยวข้าวไฮซินดี้
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะเกี่ยวข้าวในทุ่งลาเวนเดอร์
ซินดี้จะ ให้เรียกรถพยาบาลค่ะ ซินดี้จะมูบแล้ว
เรียกรถพยาบาลแล้วหนึ่ง คือ เล็มอะเนาะเล็มเข่าจากหญ้าเนาะซินเนาะ
จ้า มาเกี่ยวศัตรูหญ้า
พอแจ๊กกับไม่แจ๊กกับใจร้ายเนาะให้มาเกี่ยวแข่งกับหญ้าเนาะ คนแห่งสิวูบแห่งวูบแห่งความลงเลยเข่ากระเตี่ยเพียงหัวเข่านี่บัดนี้
อีหลี
เออเบิ่งเข่านี่ตั้งบ่เป็นเด้อปีนี้
ทดสอบทดสอบ ถ้ามันเป็น บัดน้ำท่วมมองมันเป็น มองมันบ่เป็นมีแต่หญ้า
เออลึล่ะ
มองที่เขาเป็นมันน้ำท่วม
มองขี้เข่าเป็นมันน้ำท่วม
บ่มีมองพอดี
เอวาเอาแก้มมาดมหน่อย
เบิ่ง
นอนได้เลย
เน็ตไอดอล เน็ตไอดอลพักผ่อนแล้วหนึ่ง
ไม่ไหว เขานอนก่อนนะปวดเอวจัง
KPP และลูกของเขา <laughs> ไปได้แล้วเขาว่าให้นาสองให้นี่มีอาถรรพ์เลย
เป็นยัง
เจ้าสิได้มาเกี่ยวทุกๆปี
แล้วก็ทุกๆปีก็เป็นอย่างนี้ไม่พัฒนาขึ้นหรือพัฒนาขึ้นปีนี้นะหญ้าหลายกว่าเก่า <laughs> อีหลี ยอมรับเลยการเกษตรก็เหมือนทฤษฎีใหม่นี่
เออ
ปลูกหญ้าเยอะกว่าข้าว
แม่นบ่
ใช่ค่ะมันเป็นการฝึกความอดทนนะ
คือ
ไม่เอานี่นะ
นิ้วไปแล้วสองนิ้วจ้ะ แนมบ่เห็นคนตา เกี่ยวนิ้วไปแล้วสองนิ้ว
กางเกง
FC จะได้มาเก็ตไปดีใด
เออ
อะไรคะตา
เมื่อยแฮงเอวาขอหอมแก้มหน่อยได้หายเหนื่อยแล้วลูกไหม
แม่
ทางนี้ด้วยได้ไหมคะ
สองข้างสิคะ
หน้าผากค่ะเปิดด้วยค่ะ
จุ๊บด้วยค่ะผักเถิก
ปากด้วยค่ะ หายแล้วไปก่อนนะ เกี่ยวข้าวต่อกันนะ ลูกฉัน
<laughs> ลูกเจ้านอนเอ็ดเลดอะละแล้ววันนี้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แน่แน่เป็นอะไร
เดี๋ยวหนูฝาก
โอ้เสือ
เจ๊ <laughs>
เสือมาจากฝรั่งเศส
เสื้อขุดมาจากโกดังใดเด้
ดูเสื้อเราสิ
หลุดลุ่ยลงขณะนี้เชียว
โอ้ยตาย
ฝากไว้กับเอวาไง
คนใส่เสื้อจาก
ฝากไว้ก่อน
นี่
โจเกต
ฮะ
หญิงสาวผู้ไม่เคยพักผ่อน
เขาใส่เลือด
คุณบินหุยพิทักษ์
อุ้ยยายเหยียบเกี่ยว
หนูติดให้แล้วไงเนี่ย
โอ้ยสวยเมอร์เมด
เยอะชาวมวยเยอะ
ซา ราพันเซลเหรอ
ซินดี้ตา
ไม่ได้หนูฝาก
เดี๋ยวไปนึงไปนึง
โอมอิม ดาว
เฮง
เฮง นี่นะเฮง
หนูมีอันใหม่
สวัสดีค่ะหรือยังนะ สวัสดีค่ะก่อนแล้วแม่แอนเปิดอ่ะ พบกับช่องยานนาวา
ยังไงว่าเจอแล้วอะไร
ช่องอะไรล่ะ
เอ็นนามาแน
แอนนาวา Channel เหรอพูดใส่กล้องเลย สวัสดีค่ะพบกับช่อง
ถ้
โบเลยโบ
ามีคาเฟ่ก็เอ็นนาวาเจอคาเฟ่
โอ้ สองอย่างเลยเหรอแอนนาวาเหรอคะ โดนน้ำ
ไว้นะ
ไว้นะเสื่องเหรอ
เอาฝาก
ปิ่นใส่ได้ปะเนี่ย
ฝาก
เป็นยังไงดาว
เลือกอันไหนเลย
เลย
หมักผมเนี่ยนะ
แต่เลย
ดาว
พอแล้ว
เราเป็นล็อก
ยังจะติดอันไหน
อย่างอีกยกนึง
อ้าวทำไมหลุด
ไม่รู้
กูหัดตีเบเล่เหงื่อ
โดนน้ำลายนะ
เสื้อนี่มันเสื้อนี่มันดูดเหงื่อ
ซอกหัวมันยังไม่ได้นอน
เออซอกให้ทำไงแจ๊ฟังเลย
ไอ้ว่ามันหลุดอะมันไม่
สายพูดหาบอก
รัศดาล่ะ
สมชาติ เมื่อยีสมชาติ
เอาเอมันทำไมมันไม่ติดอะเอ
ชั่วโมงพักผ่อนนะคะ
เอมันไม่ติด
ซินดี้
เอาใหม่
เอ้ย เก๊กหล่อสิ จะเบิ่งแฟนเจ้าเก๊กหล่อ รับจ้างเกี่ยวข้าวครับ
ได้
ติดไว้ตรงนี้แหละดี
ตากูดเลย <laughs> ว่าได้นอน นอนชั่วโมงนึง
เออ
ไว้
ไอวีได้เห็ดละโงกคุกหนึ่ง
นี่เดี๋ยวไอ้อุ้ยไปถ่ายมาแล้ว
เออ น้าเจ้าต้องออกค่ะวะ
นี่ไหนออกหน้าเออมูเลยแล้วก็จะไปหาเลย
กายสายตาและจิตใจดังหินผา
แล้วหยอกเมียเรา
มีจมูกใหญ่เหมือนจมูกราชสีห์ ปากใหญ่เหมือนอีคูน่า มีสายตาเหมือนพญาเหยี่ยว
ช่วงเราเรื่อง
รวมกันแล้วสวนสาธารณะดุสิต ดีใจสุย เขายกเลิกแล้วสวนดุสิตฮะไม่มีหยังแล้ว
คุณพ่ออยากคุยนะ
นะคะ
พูดถึงใครอ่ะ ผู้ชายนัดไปเดทแล้วหนึ่ง งามเอาแฟนได้ละ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เออสินดีเออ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 
คอวะ คอนะ
เป็นน้อง
คอหาพ่อด้วย
เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กำลังมองหาเพื่อนแชทความสัมพันธ์แบบไม่จริงจังความสัมพันธ์ระยะยาว
ว่าจ้า
เออนี่แบบนี้ได้อยู่แบบวัยกลางคน
น้าอุ้มพูดว่าอะไร
แม่รักลูกพูดอะไรแม่อะไร
น้าอุ้มพูดอะไร พูดก่อนนะอุ้มพูดอะไรก็นั่งเกี่ยวไปเลยสิคะ ดูดูเออ
วิธีเน็ตไอดอลค่ะ
ก็นั่งเกี่ยวไปเลย
พี่น้องข้าวกับปานว่า เพิ่นเฮ็ดข้าวปีนี้เฮ็ดให้เอวาเกี่ยว
เออ
เอวาเลย
ข้าวปีนี้ทำให้เอวาเกี่ยวป้าอายบอก
เราก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ
วิธีเน็ตไอดอล
นะคะ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว
ตอนนี้เป็นลูกประหลัด
ใช้เสื้อประหลัดมานี่
ใช่ค่ะ เมื่อกี้นี้เสื้อมันตกสี
คานโบคานเกี่ยว
ทานเลยบุ๊นอน
คานอะไรลูกเมบเมบก็ได้
บุ๊
เออเอานอนนอนเกี่ยวให้จังไดคะ ได้ค่ะสิเกี่ยวจังใดก็ได้ตัวนาข่อยเนาะเหลือแต่มาสิเกี่ยวคอเจ้าเดี๋ยวนี้ฮัน
ข่อยเขาเห็นยังก็ได้ตัว
เออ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  อย่าหายละเด้อละมักม่วน เออ
เกี่ยวข้าวทิพย์
<laughs> เกี่ยวข่าวกลางอวกาศ อีพวกได้ลูกพี่บ้า
ป่าเมื่อ บ่แหวน บางคนสุดท้องเกี่ยวไปนี่เกี่ยวจากไหนเวีย
เออคนสุดท้องเกี่ยว
เอาผู้เดียว ใครก็
มีคนสุดท้องเกี่ยว
หญ้าประมาณ 90%
นี่
บทพิสูจน์ของชีวิต
เป็นวันที่มาเดี๋ยวนี้
ข้าวให้ไก่เลยนี่ คนนี้เป็นทาสของไก่จ้ะ
อืม
ดีแต่ว่าไก่กินข้าวเปลือก แค่ไปนวดเนาะ ถ้าสมมติว่าไก่กินข้าวนึ่งนี่ไปนึ่งให้ไก่กินอีกเลยนี่เลย
อืม เออเฮ็ดจังไรซั่นน่ะ
ข้าวหน่อยไปนี่ดอกแต่ว่าตอนที่ว่านะมันแรง มันก็เลยได้ซ้ำนี้ ที่ทิ่มกะเดี๋ยวเพิ่นสิว่า ขี้ข้าน ที่ทิ่มก็สิได้ที่บายก็ขี้เดียดเฮ็ดจังได
ก็เกี่ยวซะเนาะ
เกี่ยวไปพี่น้องเลย ดีกว่าทิ่มจ้ะได้เล็กได้น้อยก็เอา
เออ
10 20ก็เอา เกี่ยวข้าวนะทั้งปี ได้เงินประมาณ10,000 กว่าบาท หาเห็ด1 เดือนได้เงิน30,000เจ้าสิคิดว่าข้อยอยากไปหายัง ข้อยเกรงใจพ่อแม่ข้อยไปหาเห็ดขนาดเลยตอนนี้
<laughs> เห็ดออกเลยสันเอาเจ้าเจ้า
เห็ดออก เห็ดออกจ้ะก็เลยแบบว่าต้องไปไวแต่ด้วยความที่แบบว่าเกี่ยวนี้ ปกติไวกว่านี้ได้จ้ะ ติดคนตา อยากเกี่ยวปาดมือ ก็เลยแบบว่าค่อยๆไป
เออ อืม เบิ่งเน็ตไอดอลเพิ่นเกี่ยวข้าวนี่สุดยอดอีหลีนะ อยู่ไปเมืองนอกเมืองนากลับมาเพิ่นก็ยังเกี่ยวเป็นเกี่ยวเก่ง
โอ้ยมาจะเถื่อเลย ใช่ อีดีเลยไม่อยากคุยความไวสิ
ทำไมใจดีจังล่ะ
แล้วนี่แป๊บเดียวนี่ไปเรียนมากินข้าวแล้วก็ไปหาเห็ดได้เป็นพี่น้องเลย
เออ
ไปอยู่บ่หาเห็ด
ไปไป
ไป
ก็จะเอาหาหมดล่ะป่าน
เข้าก็ไปเกี่ยวข้าวคือกันล่ะ
นั่นน่ะ
เออ เขาก็สิแล้วเที่ยงนี่แหละเต็มป่าดินี่
อืม
นี่ค่ะ
เป็นไงคะเกี่ยวข้าว
เหนื่อยมาก
อยู่ก็นอน
รอดไหมวันนี้
รอด
เป่าหน้ามีบ่
ไม่รอดก็ต้องรอด
บอเป่า
เออ
จะไปไหนต่อ
เจ๊บ่องกรอก
<laughs>
โอเค
เจ็บหลังกอก
ใช่
เกี่ยวบ่สิซื้อให้เกี่ยว
เอ อ
มันลื่นต้องถอดรองเท้าบูท
ถอดรองเท้ากัน
พนักงานนวด
เหยียบเลยเหยียบเลย ขึ้นเหยียบเลยลูก
มันลื่นถอดรองเท้าก่อน
นวด
ที่สนามครับ
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มีพนักงานนะคะ
เจ้ารับแต่ใจหาอย่ารับได้
พนักงานนวด
ว่า
พนักงานเหยียบหลัง
ไปหากันเจียวตี 5 กับตี 5ได้เหรอ
เหยียบพี่โบทีนี้
ของนี้ของพี่โบ
พี่เกด
โอเค
3 อันนะ
เหยียบ 3 อัน
โอเคสามอัน
3 ครั้ง
สามครั้ง
กระโดดด้วย พัก
เสร็จแล้ว
เออมือแรงเดี๋ยวให้ตุงตืดเหยียบต่อ
ตึง
พลังสามัคคีของเราได้
ตึง
ได้ยัง
หรือ
ต้องล้าง
ไง
เสร็จแล้วนะคะ
นะ
ขอบคุณนาซินดี้ พี่โบ
ล้างหน้า
พี่เกต
ล้างนะ จะมีพยางนะให้ล้างอ่ะ
ล้างทำไมล่ะขา
ต้องล้างอันนี้ให้ล้าง
เสร็จแล้วค่ะ มีแต่หญ้า
แล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เกี่ยวอีก
เออเสร็จแล้วอ้าว ขอบคุณขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจขอบคุณ FC ส่งกำลังใจให้เอวา
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบ
บ๊าย
ขอบ
าย
บา
คุณค่ะก่อนเร็วๆ
บ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายด้วยค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะก่อนบ๊ายบา
ะ
ะ
ย
บ๊ายบาย
เจอกับ พบกับช่อง
เอนวา Channel
ใหม่นะคะ
ใหม่นะคะ
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วยค่ะจุ๊บ
อืมกลับบ้านแล้วนะคะไปค่ะ
เก่งจังเลย
เอาลูกมานั่งก็เอาลูกมา
มาทางนี้ค่ะมาทาง
แม่ถือ
ไหน
ให้แม่อุ้มหนู
อุ้มด้วยเหรอ
มีลูกมีเต้าเนาะ
คุณบอกว่าสายทางกับเจ้าคุณ
มันก็ลิ่นน้ำไปเลย แป๊กเนาะ